ธรสองสี่เก้าเจ็ดเป็นอยากจะได้โสธรสองสี่เก้าเจ็ดดูยังไงคุณดูให้เป็นงานแกะบล็อกสดเนี่ยยากตรงไหน ดูตรงริ้วจีวรเห็นไหมรอยขูดรอยแกะบล็อกสด นี่ซึ่งพิมพ์นี้ ถ้าคุณสืบจากศิลป์การปั้นเส้นยันแล้ว คุณไปดูปิดทาวัดทองก็คืองานปั้นเส้นยันนี้
ใช่
พระยอดนิยม อ่ะมามายอดนิยมกันแล้ว ยอดนิยมก็คือโสธรสองหน้าสองสี่เก้าเจ็ด
โอ้โหมาแล้วมาแล้
อ่าซึ่งนะต้องบอกว่าเก๊เยอะมาก
ว พระยอดนิยมของวงการ
อ่านี่
พระพระ
ก็บอกว่าคนน่ะอยากจะดูโสธรสองสี่เก้าเจ็ดเป็นอยากจะได้โสธรสองสี่เก้าเจ็ดดูยังไงคุณดูให้เป็นงานแกะบล็อกสดเนี่ยยากตรงไหน ดูตรงริ้วจีวรเห็นไหมรอยขูดรอยแกะบล็อกสด นี่ความเก่าของผิวพระความคมของหน้าผากของริมฝีปาก อันนี้บล็อกหกเจ็ดหกเจ็ด
อืม
แถไหมพระแท้ดูง่ายไหม
อ่าพระแท้ดูง่ายไหมครับรายการนี้ประมูลเลยอาจารย์ได้ครับพี่สองนาทีมามามา
นี่ฮะ
โคตรเดือดเลย
แล้วสวยด้วย
พระลักแสนนิยมสุด
อ่าอันนี้ปีนะสองสี่เก้าเจ็ดถ้าสองหน้าที่แพงที่สุดก็คือปีเก้าเจ็ดลงหนังสือทุกเล่ม นะครับของแท้ไม่มีแล้วนะโดนเก๊กันจนท้อ
ผมอยู่ใกล้วัดครับไข่เต็มวัดทุกวัน
อ่าพระเครื่องที่ขอแล้วได้แขวนอยู่กับตัวแล้วมีพุทธคุณจริงแล้วเป็นของยอดนิยมตลอดกาลของวงการพระเครื่องเมืองไทย สองสี่เก้าเจ็ดปั๊มสองหน้า
โอ้ลุย วิธีการทำถูกต้องเนื้อตรงยุคแท้ออโต้จ้า
อ่าแล้วสวยด้วย ศึกศึกยังหายากนี่สวยด้วย
สองหน้านิยม
นี่
ดูง่าย หลายหมื่นนะอาจารย์
เป็นแสน
อ่า
อ่าแต่ตอนเนี้ยนะจะบอกว่าหลายบุ่งหลายเมื่อหาแท้ให้ได้เถอะ
อืม
เก็บแบบนี้นี่คือเขายอดนิยมกันมาลงหนังสือพระมาเขาเล่นกันมาคู่วงการพระเครื่อง อยากได้แต่กลัวเนี่ยกลัวโดนเก๊เอาแท้มาให้แล้ว
ตัวจริงต้องแบบนี้
สองนาทีใช่ไหมอ้าวนาฬิกาพร้อมประมูลรายการแรกลุย
อ่า เปิดแรกมาเวลาเดินครับพิมพ์เริ่มไปแล้ว มาที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทมาที่สองหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายพี่อนิจังบอกว่า โสธรหลวงพ่อโสธรคนจีนชอบมาก
คนไทยก็ชอบตั้งแต่คนจีนยังไม่เข้ามาซื้อพระคนไทยก็เล่นลงหนังสือกันมาสามสิบปีแล้วครับ เป็นพระที่หมดจากวงการไปแล้วที่ผมบอกแหละอะไรอ่ะที่มีความต้องการแต่ของไม่มีแล้วอันนั้นก็คือจะเพิ่มคุณค่าตลอด ดูกันแต่เก๊ใช่ไหมล่ะศูนย์แปดแยกยังไงเก้าเจ็ดแยกยังไงเออเอาเก้าเจ็ดแท้ๆและสวย พระหลวงพ่อโสธรรุ่นนี้คุณแขวนไปที่ไหนมีแต่คนตามตื้อขอเช่า
มาที่สองหมื่นบาทนะครับราคาสุดท้าย
อ่าไม่ต้องไปง้อขายมีแต่คนง้อเช่า
มาที่สองหมื่นสามพันบาทมาที่สองหมื่นสี่พันสามร้อยบาทครับราคาสุดท้ายครับ
เห็นไหมคุณเห็นไหมราคาที่ใส่กันอยู่นะพระยอดนิยมแบบนี้มีแต่เขาเปิดราคาแล้วไม่ง้อคนซื้อ
มาที่สองหมื่นสี่พันสามร้อยบาทครับราคาสุดท้าย
ถ้าเก็บ ให้ได้ยอดนิยมของหลวงพ่อโสธรก็คือสองหน้าสองสี่เก้าเจ็ดครับ
มาที่สองหมื่นห้าพันบาทมาที่สองหมื่นห้าพันสองร้อยบาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่
ดูราคาที่คุณใส่สองหมื่นกว่าบาทเนี่ยยังผมบอกเลยนะ ถ้าเทียบกับในความเป็นจริงสมัยก่อนปู่ทิมอะ เหรียญละพันอะโสธรก็องค์ละหมื่นแล้วนะ
มาที่สองหมื่นห้าพันสองร้อยนะครับ
ปกปกปกปู่ทิมเห็นไหมปกแปดรอบอะนะองค์ละพันห้าเนี่ยโสธรก็หลักหมื่นแล้วนะ
ใช่
เต่าสุขใจไม่ต้องพูดถึงละแปดสิบบาทปลดหนี้องค์ละเท่าไหร่อะแปดร้อย
ราคาสุดท้าย
คนน่ะอยากได้หลวงพ่อโสธรแต่โดนแต่เก๊เพราะของแท้หมดไปแล้วแล้ววันนี้มีมาสวยด้วย
มาที่สองหมื่นห้าพันห้าร้อยมาที่สองหมื่นหกพันบาทแล้วนะครับ
ฉลาดเก็บ
มาที่สองหมื่นหกพันบาทครับสวยสวยแสนกว่านะอาจารย์
ฉลาดเก็บ นี่แหละครับ
อยู่
คือนักสะสมในไลฟ์เรา
มาที่สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับราคาสุดท้ายที่พี่โอภาสอยู่ที่พี่โอภาสนะครับสองหมื่นเจ็ดพันบาท
เขาเรียกว่า
ท้วน
ฉลาดเก็บเสียดายตังค์ไม่ได้เก็บ ของยอดนิยมแล้วราคานี่ไม่ได้ไกลเกิน นี่
ปิดไปที่
ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้แพงเกินความนิยมไม่ได้แพงเกินจริงเลย
ปิดไปที่พี่โอภาสนะครับสองหมื่นเจ็ดพันบาทท้วนโอ้พี่วีแกมสองเจ็ดสามไม่ทันครับ ขอเหรียญดวงกระไหลทองด้านบน
อ่ะ ไม่ได้ขาย อ้าว ปิดตาเมฆพัดยอดนิยมของเมืองไทย
โอ้โห
นี่ นะครับปู่ดีวัดบ้านยาง
เบญจภาคีพระปิตา
ที่เรียกว่าปิดตาข้าวต้มมัด อ้าว นี่ก็ต้องบอกว่าอันนี้คือพระเครื่องหลากหลายแสนของวงการ นะครับของแท้ก็นะ ไม่ค่อยจะมีให้เห็นแล้ว
ข้าวต้มมัดอยากได้
อยากได้ก็ไปแบบนอนสต็อปเอาสองนาที
สองนาทีครับเปิดแรกมาเวลาเดินครับสวัสดีพี่วรโชติอยู่เจริญจ้า
อ้าวสองนาทีปิดตานะหลวงปู่ดีวัดบ้านยาง
มาแล้วครับเปิดแรก สองหมื่นห้าพัน บาทเวลาเดินแล้วมาที่ สามหมื่น บาทมาที่ สามหมื่นห้าพัน บาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทมาที่ สี่หมื่น บาทมาที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทแล้วปิดตาต้องใช้ได้จริงมาที่ ห้าหมื่น บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายครับ
ถ้าบอกปิดตาเขาต้มมัดก็ต้องปู่ดีบ้านยางละ
เอกลักษณ์เลยครับเกจิยุคหลังทำตามเพียบ
โอ้โห
มาที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทแล้ว
อันนี้อันนี้ไม่ต้องพูดถึง นะ พระเลี่ยมทองนะราคาพระตัวเปล่ายังไม่ได้เลย
มาที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้ผมนั่งขำอยู่เนี่ย ตอนนี้คุณจะหาปิดตาเนื้อเมกะพัดเบญจภากีเมืองไทยวัดบ้านยางจากไหน ราคาหลักแสนยังหาไม่ได้ตอนนี้เท่าไหร่นะ
มาที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาท มาที่ ห้าหมื่นหกพันบาท
เดินต้องต้องเดินเอาหัวโขกข้างฝาแล้ว
มาที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทแล้ว
ผมเอาว่าคนหลังๆอ่ะไม่เคยได้เห็นของแท้แล้วกันเพราะของแท้นี่หมดไปนะ หมดไปเป็นสิบปีแล้ว
ราคาสุดท้ายอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทมาที่ห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย
เท่าไหร่นะ ทองหมื่นกว่าบาทเท่ากับพระ
มาที่ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
สี่หมื่น ตาย
บาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทแล้วจริงๆต้องเป็นแสน
ของที่คนกลัวโดนเก๊ ไม่รู้จะหาแท้จากไหน
มาที่ ห้าหมื่นแปดพัน บาทที่พี่พ่อปู่โกรกกรากโกรกกรากครับ
โอ้โห
ปิดไปแล้
โหต้องกราบนมัสการด้วยครับ
ว
นะฮะ
ปิดไปที่พี่พ่อปู่โกรกกรากโกรกกรากนะครับ ห้าหมื่นแปดพัน บาท ทวน
โอ้นะสวัสดีครับมิเชลริม Good evening มิเชลริม Oh no big loss for มิสเตอร์ Oat เนี่ยฮะ
ประมูลปูบุญด้านบน แล้วก็ขอจีรดามาหนึ่งท่าน
ต้องไม่ได้ไม่ได้ต้องใส่ตลับต้องใส่ตลับ
ให้สมศักดิ์ศรีเลยพี่
ให้สมศักดิ์ศรีไม่สมศักดิ์ศรีไม่ได้อยู่นี่แหละไม่ได้ไปเนี่ยแล้วครับพระเครื่อง เอาที่สุดของเมืองไทยไปอีกหนึ่งองค์
หุย โอ้ยสวยจัด
ไม่ได้เจอกันง่ายๆ
โห
นะ นี่
สุดจริง
นะครับเพราะผันสันเพชร
อืม
ที่แยกไม่ออกกับหลวงปู่ทองหรอก เพราะอะไรเพราะยันที่ลงนะมะพะคะเป็นงานปั้นทีละองค์
อืม สวยวัดทองพ่อทับ
นี่ซึ่งพิมพ์นี้ ถ้าคุณสืบจากศิลป์การปั้นเส้นยันแล้ว คุณไปดูปิดทาวัดทองก็คืองานปั้นเส้นยันนี้
ใช่ ชัดเจนครับปั้นหุ่นเดียทีละองค์ อยากได้อยากได้
อ่านะครับนี่ต้องบอกว่าพิมพ์นี้มีสองที่
อืม
คือพ่อผันวัดสันเพชร กับพ่อทับวัดทอง
อืม
นะครับไม่เคยมีใครมาแยกศิลปะกันจริงๆจังๆแต่สำหรับถ้าคุณสืบศิลป์ การปั้นตัวเถาะตัวนี้การปั้นยันนมาพะทะการปั้นยันอุนี่คือช่าง พ่อทับวัดทอง ไม่เชื่อ คุณสามารถที่จะเปิดหนังสือปิดตาพระเครื่องยอดนิยมได้ อ่ะเดี๋ยวผมหาปิดตาพ่อทับวัดทองของผมให้ดีฝ่า เพื่อนๆดูยัน ตัวเดียวกันไหม
ตัวเดียวกัน ฝีมือเดียวกัน
อันนี้เป็นสำริดเงิน
อืม
เราจะได้ใช้คุณบ้าเนี่ยเราต้องดู นี่ปั้นเถาะนามาพาทะ ช่างคนเดียวกันปั้นไหม
ซ่อนใช่ ชัดเจน ดูง่ายสุดครับองค์นี้ยังไงก็วัดทอง
อ่า โอเค
ได้ใช้เก่าๆก็ถือว่าดีแล้วครับ เอฟ ซี จากปทุมธาน
คุณเห็นไหีมครับว่าเอกลักษณ์ของการปั้นยัน นะเพียงแต่ว่าคนที่ไม่ได้สืบศึกษาพระเครื่องแบบสืบลึก ก็ไม่อยากจะซื้อแพง
อืม
ก็จะตีเป็นพ่อผันแต่ให้เป็นพ่อผันใส่เพชรคุณรู้ไหมว่าปิดตาพ่อผันถ้าเทียบกับปิดตาพ่อทาหรือเทียบกับปิดตาปู่นาคหรือเทียบกับปิดตาปู่ดีหายาก พ่อผันแก่กว่าปู่นาคก็ด้วยจระเข้ด้วยนะ
อืม
ผมจะบอกให้พ่อผันสันเพชรเป็นพระครูทักษุณานุกิจต่อจากปลัดอยู่วัดโคกแขก
อืม สุดๆครับอาจารย์องค์นี
แต่องค์เนี้ยไม่ใช่พ่อผันหรอกองค์เนี้ยพ่อทัพวัดทอง
้ อ่า
คุณเห็นงานปั้นยันนะว่าช่างปั้นเนี่ยคือช่างวัดทอง ไม่ต้องไปจ่ายหลักล้าน พร้อมเลี่ยมทองเอานี่ นะครับ
ประมูลสองนาทีครับอาจารย์องค์นี้สามแสนยังไม่แพง ยังไงก็พ่อทัพวัดทองครับองค์นี้ชัดเจนอยู่แล้ว
อ่ะไป
สวยสมบูรณ์มีน้อย
เนี่ยต้องบอกว่านี่คือนะขา ยันปั้นนี่คือช่างพ่อทัพวัดทอง
ค่าทองก็สามหมื่นแล้ว มานะครับเปิดแรก สองหมื่นแปดพันบาทเวลาเดินแล้วพอผันไม่มีการสร้างพระพี่มีน
เนี่ยคือคนรู้จริงพระที่เอามาแจกคือพระของพ่อทัพวัดทอง
ดำดีสวยจังผิวสวยจังครับพี่อันนี้จัง
ครับเป็นที่จัง คือปิดตาของนะ พ่อทัพวัดทองก็ต้องเนื้ออายุความเก่าเดียวกับปูนาคพระเจ้าเข้และพ่อทาพเนียงแตก
อยู่ที่สามหมื่นบาทมาที่สามหมื่นห้าพันบาทราคาสุดท้ายมาที่สามหมื่นเจ็ดพันบาทมาที่สี่หมื่นหนึ่งพันบาทสวัสดีพี่ฤทธิ์ที่ลงเฟืองด้วยนะครับ
โอ้วันนี้ลงมาแล้วด้วย
อยู่ที่พี่ฤทธิ์ที่ลงเฟืองนะครับสี่หมื่นหนึ่งพันบาทครับราคาสุดท้ายแท้ไม่ต้องสงสัยธรรมชาติบ่งบอกอยู่แล้วสองแสนยังถูกครับแบบนี้ แท้ไม่ต้องสงสัย ดูยังไงก็แท้มาที่สี่หมื่นสามพันบาทแล้วนะครับมาที่สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้พอทับล้านเปอร์เซ็นต์นี่ต้องบอกว่าระดับเซียนอย่างคุณสอนมายืนยันให้ด้วย
ใช่ รอเชียร์พี่ทวีครับได้ครับพี่อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับราคาสุดท้าย
ทองก็สองหมื่นพระสองหมื่นกว่าบาทก็เรียบร้อยแล้วครับ
อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย บาทมาที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทมาที่ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาทครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้โห โอ้โหนี่ต้องบอกว่าคุณไม่ต้องจ่ายหลักล้านคุณได้แขวนพ่อทัพนี่คือพ่อทัพครับ
มาที่ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย มาที่ สี่หมื่นห้าพันหกร้อย บาทแล้ว
ทองสองหมื่นทั้งบาทสองหมื่นกว่าบาทตั้งสติเราไม่มีโอกาสที่จะได้แขวนปิดตาในตำนานแบบนี้ง่ายๆครับ
มาที่ สี่หมื่นหกพัน บาทที่พี่มานะมาที่ สี่หมื่นหกพันแปดร้อย ที่พี่ณัฐวุฒิครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันแปดร้อย ที่พี่ณัฐวุฒิครับราคาสุดท้ายมาที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทที่พี่พระภูมิมาที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ที่พี่ณัฐวุฒิครับอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับราคาสุดท้าย
โอ้ใครได้เป็นเจ้าของปิดตาองค์นี้ครับ
โอ้ยสักครู่นะครับเดี๋ยวเช็คก่อน ปิดไปที่พี่
นะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูดูก่อนนะพี่ณัฐวุฒินะครับ
ต้องบอกว่าต้องยอม
ต้องยอม ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาททวน
โอ้เพื่อนๆนี่ สนุกสนานครับ
เดือดจริง
พี่นัทนี่คือพ่อทัพแล้ววันนี้นะผมให้เพื่อนๆเนี่ยไปดูช่างงานปั้นยัน นะครับเล่นพระแบบไม่ได้สืบความชัดเจนกับเล่นพระแบบสืบความชัดเจนมันต่างกัน นะครับไม่ได้ต่างอะไรกับที่นะ วัดดอนคาเอาพระพ่อเงินมาแจกวัด
ถูกต้อง
แหลมทองพระพ่อเงินมาแจก อ่าไม่ได้ต่างอะไรกับวัดสแกลายร่มเย็นเอาเตาบุหลิวมาแจกนี่คือพ่อผันเอาพระหลวงพ่อทับวัดทองมาแจกครับ
เอาอีกครับปิดตา
องค์เนี้ยผมไม่ได้เลี่ยมทอง
โอ้ย
นี่องค์นี้ผมไม่ได้เลี่ยมทอง เนี่ย เอาว่า ปิดตาองค์เนี้ย เป็นพิมพ์ที่แพงที่สุดของ พ่อป้องวัดหลุมดินก็คือชะลูดใหญ่ อ่าผมจะต้องบอกแบบนี้นะครับว่าพระปิดตาพ่อป้องเนี่ย เดิมทีที่แพงอ่ะคือพิมพ์ต้อ คือพิมพ์ที่เขามาลองยิงกันแล้วยิงไม่ออก แต่พอพ่อป้องวัดหลุมดินโด่งดังกันมายาวนานเนี่ย พิมพ์ที่พบน้อยที่สุดคือชะลูดใหญ่ อันเนี้ยองค์จะใหญ่กว่าทุกพิมพ์ ซึ่งชะลูดใหญ่เนี่ยเนื้อเมฆพัดเจอในวงการสององค์ ปล่อยเช่ากันไปห้าปีที่แล้วคือสี่แสนกว่าบาท
อืม
ชะลูดใหญ่นี่คือเจอน้อยสุด
ใช่
อ่านะ เนื้อตะกั่ว พบน้อยกว่าเมฆพัด
โอ้สุดจริง
นี่นะครับดังนั้นองค์เนี้ยคือชะลูดใหญ่
อืม
ถ้าเกิดไปเทียบกับพิมพ์ปกติจะใหญ่กว่าเขา
ชะลูใหญ่เหนือเมฆพัดยังเป็นแสนเลย
สี่แสนแล้วก็ยังไม่มีองค์ที่ทำลายสถิติสี่แสนเพราะอะไร
ใช่
เพราะว่า อีกองค์หนึ่งที่เจอเขาไม่ขาย
อืม
ถ้ามีการขายก็ต้องมากกว่าสี่แสน
พี่ทวีผมนอนแล้วแน่ๆวันนี
พี่ท้วีอยู่กับเราครับ
อ่า
ท่านนั่งยิ้มอยู่อ้าวมา
เปิดแรกมาเวลาเดินจ้าพิมพ์เริ่มไปแล้วมาแล้วครับเปิดแรกสองหมื่นบาท
ผมจัดรายการนี้เป็นรายการสุดท้ายดีไหม
อยู่ที่สองหมื่นห้าพันบาทนะครับราคาสุดท้าย มาที่สองหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทแล้วอยากได้ปูบุญด้วยได้ครับพี่รอสักครู่มาที่สองหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่สามหมื่นบาทแล้ว มาที่สามหมื่นสามพันบาทแล้วนะครับ
อะไรนะ
สามหมื่นสามพัน
ฉันรู้ใหญ่สามมือสาม
โอ้จักรจีอยู่ที่สามหมื่นสามพันบาทนะครับราคาสุดท้ายครับ สวยจริงครับองค์นี้สมบูรณ์แบบนานๆจะเจอเนื้อตะกั่วสักชิ้น ชะลูใหญ่นิยมสุดในสายแล้ว
คือตะกั่วเนี่ยอันเนี้ยเจอองค์ที่สาม
อยู่ที่สามหมื่นสามพันบาทนะครับมาที่สามหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทครับ
โอ้โหเท่าไหร่นะ
สามหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ
แบงค์ไม่ได้อ่านผิดนะลูก
ไม่ได้อ่านผิดพี่หัวจะปวด
นอนไม่หลับแล้วผม
โอ้โหพี่มาที่สามหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้าย
นี่ฉันรูดใหญ่นะพิมพ์พิมพ์กลางพิมพ์เล็กยังเศร้าไม่ได้เลย
มาที่สามหมื่นห้าพันบาทมาที่สามหมื่นห้าพัน ห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้ายครับ
ผมบอกเลยว่าเอาว่าแบงค์น้ำลายหมดแน่เพราะนี่เหลืออีกสิบวิ
อยู่ที่พี่วรโชติอยู่เจริญนะครับสามหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทราคาสุดท้าย
ปีกองเชิดแล้ว
อือหือองค์นี้แปดหมื่นยังถูกเลย อยู่ที่ สามหมื่นห้าพันห้าร้อยที่พี่วรโชติอยู่เจริญนะครับราคาสุดท้ายครับ
เอาว่าองค์เนี้ยนะ ชะลูดใหญ่เนี่ย พี่ตัดตลับทองแล้วแขวนเข้าเมืองราชบุรี แล้วให้เซียนพระไม่ต้องราชบุรีแต่ให้คุณแขวนไปที่ไหนก็ได้ในศูนย์พระเครื่องเมืองไทย ถ้าเป็นชะลูดใหญ่นะ
อยู่ที่พี่วรโชติอยู่เจริญนะครับราคาสุดท้ายสามหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทครับ
นี่คือพิมพ์พิมพ์จักรพรรดิของพ่อป้องครับ
มาที่สามหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทที่พี่วรโชติอยู่เจริญมาที่สามหมื่นหกพันบาทที่พี่มานะอยู่ที่พี่มานะสัจจะสนธินะครับสามหมื่นหกพันบาท
อะไรนะ
ปิดไปที่พี่มานะนะครับ สามหมื่น เจ็ด พันบาทถ้วน โอ้โห
เอาแล้วครับเพื่อนๆนี่
เป็นพี่มานะได้นะครับรายการนี้
ผมต้องบอกว่า